ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัส วันที่ห้าของเดือนกุมภา ตรงกับแรมสามค่ำเดือนสามวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะประกอบพิธี เกี่ยวกับการมงคลหรือว่าจะลงสักยันต์หรือว่าขึ้นบ้านใหม่โกนผมไฟ ทำอะไรในช่วงนี้ก็พอได้ในช่วงของวันพระฤหัสนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีเป็นวันแข็งเป็นวันครูทำอะไรก็มีโชคมีลาภในวันนี้ สำหรับวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าวันนี้เป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่ เข้ามารับฟังก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้บ่งบอกไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้อง ดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีเราก็จะมีโชคมีลาภเหมือนกับว่าเราได้โชคได้ลาภเราเป็นคนที่มีโอกาสดีจะหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีก็ถือว่า เป็นยามอัปมงคลวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้สีดำจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ ติดเนื้อติดตัวดีท่านจะมีโชคมีลาภไปเหนือไปใต้ไปทางไหนมีคนเลื่อมใสและมีคนยกย่องท่านอยู่ในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ สำหรับในเรื่องของการงานวันนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการผิดพลาดได้ งานที่ท่านคิดว่าทำได้ง่ายๆอาจจะยากก็เป็นไปได้วันนี้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเงินการทองดีวันนี้จะมีจับจ่ายใช้สอยหยิบจับอะไรก็ มีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคู่รักคู่ครองต้องระวังสักหน่อยวันนี้อาจจะอารมณ์สูงพูดจาให้ท่านระมัดระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรมีความสำเร็จวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนเป็นสีที่เป็นมงคลวันนี้สีขาว และสีน้ำตาลสองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดีท่านจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดาย การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้วันนี้ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ สำหรับในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านทำอะไรก็มีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุดหนุนถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้อง ก็จะมีเจ้านายคอยช่วยส่งเสริมวันนี้ถือว่าดีการงานของท่านมีความลุล่วงไปได้ด้วยดี ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ต้องระมัดระวังสักหน่อยการจับจ่ายใช้สอยอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระวังไว้ในช่วงของตอนเย็นๆจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันหรือว่า เพิ่งเจอเจอก็จะมีความที่เรียกว่าผูกพันได้ดีพูดจาอะไรก็เชื่อถือกัน ในช่วงของวันนี้จะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกันอีกด้วย นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันจันทร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีเทากับสีดำสองสีจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดี จะมีโชคมีลาภ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภหยิบจับอะไรมีความสำเร็จวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้รู้สึกว่าต้องระวังถ้าหากว่าทำงานรวมกัน ให้ท่านระวังในเรื่องของอารมณ์และในเรื่องของความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกัน งานบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีการสะดุดติดขัดได้ให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกัน ในเรื่องของการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบอาจจะมีเกิดขึ้นให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการเงินดีวันนี้จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือเป็นเงินเป็นทอง การเงินดีในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดสักหน่อยพูดจาอะไรให้ท่านระวังไว้เขาอาจจะคอยจ้องจับผิดเราอยู่นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีดำกับสีน้ำตาล สองสีจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดีมีโชคมีลาภ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ท่านยืนหรือเดินไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคล จะมีโชคมีลาภทำอะไรมีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน แต่ท่านทำแล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนสนับสนุนท่านงานของท่านจึงดำเนินไปได้ด้วยดีไม่มีติดขัดอะไรถึงจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยก็ไม่เป็นไร ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระวังไว้ประหยัดไว้ ในช่วงของตอนเย็นๆอาจจะมีการกินเลี้ยงมีการจับจ่ายใช้สอยเงินทองวันนี้ท่านระวัง ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของคู่รักคู่ครองวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพูดจาอะไรก็เอาอกเอาใจตามใจ ปรึกษาหารือเรื่องการงานได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ วันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีเหลืองกับสีน้ำตาลอ่อนๆน่ะดีจะติดเนื้อติดตัวจะเป็นสีที่เป็นมงคลนำโชคนำลาภมาให้กับตัวของท่าน ในเรื่องของการเสี่ยงดวงคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสถ้าเป็นไปได้วันนี้ให้ท่านยืนหรือเดินไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรมีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านต้องระมัดระวังหน่อยคนที่เกิดในวันพระฤหัสทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์การเซ็นสัญญงสัญญา อันนี้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีการผิดพลาดได้ท่านตรวจสอบดูให้ดีในวันนี้ในเรื่องของการเงินดีจะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายแต่ท่านไม่เดือดร้อนท่านก็มีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ในเรื่องของคู่รักคู่ครองวันนี้ระวังมือที่สามอาจจะมายุแยงให้เราแตกแยกกันได้ หรืออาจจะ ต้องหูหนักๆไว้มีคนคอย พูดคอยจายุยงให้เรานั้นได้แตกคอกันให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้วันนี้ถือว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้สีที่เป็นมงคลวันนี้สีเขียว สีน้ำเงินสองสีนี้จะเป็นสีที่ดีติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภอีกด้วย การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้คนเกิดอยู่ในวันศุกร์ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกท่านจะมีโชคมีลาภทำอะไรมีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการงานเหมาะกับการลงทุนการค้าขาย วันนี้ท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง การเงินดีวันนี้จะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไร ท่านก็มีรายรับเข้ามาจุนเจือเปรียบเสมือนเป็นเงาตามตัวมีทั้งรายจ่ายมีทั้งรายรับ ในวันนี้ในเรื่องของคู่รักคู่ครองในช่วงของวันนี้ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันพูดจาดีเอาอกเอาใจทำอะไรช่วยเหลือ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้กันบ้างเป็นอย่างไรท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้สีที่เป็นมงคลวันนี้สีครีมสีครีมสีดำสองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัว ท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้คนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ในเรื่องของการงานวันนี้ถือว่าดีมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะได้งานใหม่ๆทำ ท่านเคยไปสมัครงานอะไรไว้วันนี้ท่านจะได้ข่าวดีจะได้มีงานทำเพิ่มขึ้นอีกในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็มีรายจ่ายอยู่บ้างเปรียบเสมือนเป็นเงินหมุนเวียนมีทั้งรายรับรายจ่ายในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคู่รักคู่ครองวันนี้ต้องเอาอกเอาใจตามใจเขาเขาจะทำอะไรอย่าไปขัดถ้าหากว่าเราขัดแล้วอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็ได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านวันนี้จนครบเจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ งานหาง่ายเงินหาคล่องก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี